ไม่ คิมินไทน่าต้องไม่ใช่น้ำสิ เธอกลายเป็นนางเงือกอีกแล้ว ผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว มันกำลังจะทำให้ผมเป็นบ้า ผมต้องกำจัดสร้อยข้อมือพวกนี้ซะ ผมต้องกัดมันเหรอ
หืม
หรือว่าเลื่อยดี หรือว่าทุบมันทิ้งไปเลย ผมจะต้องดึงมันออก โอ๊ย ไม่มีอะไรได้ผลสักอย่างเลย นั่นแหละ ผมจะใช้พลังนิวเคลียร์ใคร เอา โอ๊ย ผมพลาดเองแหละ โทษน่าสงสารทินจัง โอเค ถ้าเกิดว่านายต้องการจะเอาอย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันจะถอดสร้อยข้อมือนี้ออกให้ ฮะ มันง่ายขนาดนั้นเลยหรือ ไม่อยากจะเชื่อเลย วันนี้ฉันจะใส่อะไรดีนะ สีเงินหรือว่าสีทองดีล่ะ สีทองมันก็น่าเกลียดเกินไป สีเงินมันก็วิบวับเกินไป แล้วสีฟ้าล่ะ ไม่ใช่อันนี้ สีส้มมันก็ไม่ใช่สีของฉัน ไม่มีอะไรดีไปกว่าหางของฉันเองแล้วล่ะ เรามาดูเรื่องรัฐธรรมนูญกันดีกว่า นี่เป็นชั้นเรียนที่น่าเบื่อที่สุดเลย อย่าตื่นตระหนกกันไป ในที่สุดก็หมดชั่วโมงเรียน ฝนกำลังตกนี่ ว้าย โอ้ไม่นะ แคมินอ๋อยสายไปแล้วล่ะ ตอนนี้ทุกๆคนก็รู้แล้วว่าฉันเป็นนางเงือก มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ พวกเขาจะเอาฉันไปทำนางเงือกกระป๋องหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีทาง แต่กระป๋องก็ยังเป็นไอเดียที่ดีอยู่ ถ่ายรูปกับนางเงือกจ้า เพียงแค่5 เหรียญเองนะ สนใจป่ะ นั่งลงสิ เคมิน ขอคาปูชิโน่แก้วหนึ่งครับ ฉันมีกระเป๋าใบใหม่ด้วยล่ะ ว้าว น่าประทับใจจังเลยครับ ตัดหัวฉลามออกเป็นส่วนๆ จากผ้าสักหลาดทั้ง3สี ใช้กาวร้อนติดมันเข้าด้วยกัน ติดชิ้นส่วนสีแดงและสีขาว ทำรูรอบๆด้านนอกของครึ่งวงกลมสีแดง เพื่อใช้ทำเป็นปากของปลาฉลาม เพิ่มรายละเอียดสีเทาเข้าไป ทำให้เป็นรูปร่างหัวปลาฉลาม ทำฟันจากผ้าสักหลาด ติดซิปเข้าไป ติดสายสร้อยสำหรับถือ ฉันควรจะขโมยอะไรดีนะ นั่นมีกระเป๋าเปิดอยู่นี่ มันดูเหมือนกับลูกเป็ดกำลังลอยน้ำอยู่เลย ขอโทษทีนะ คุณช่วยบอกทางไปห้องสมุดที่อยู่ใกล้ที่สุดให้หน่อยได้ไหม ไหนขอดูก่อนนะ แผนที่บอกว่ามันห่างไปอีก2ช่วงตึกน่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ว้ายมือของฉัน แต่ห้องสมุดมันอยู่ทางนั้น ฉลามของฉันเก่งมากๆเลย มาช่วยปกป้องสิ่งของของฉันได้ดีจริงๆ เอาเจ้านั่นไปไกลๆฉันเลยนะ ชอบอีกแล้ว
หืม
ฉันจำอะไรไม่ได้เลย กระดาษโพยของฉันอยู่ที่ไหนนะ เอ๊ะ ห้ามโกงเด็ดขาดนะ โอเคไหมอ่ะอย่าหาย <laughs> แล้วนี่ฉันจะหยิบมันขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย ตอนนี้เหรอ ฉันเอื้อมไม่ถึง เพราะว่าขาของฉันมันสั้นเกินไป แต่ว่าหางของฉันมันจะต้องใช้ได้แน่ๆ เย้ ตอนนี้ฉันก็เอื้อมถึงมันแล้วล่ะ อ้อย หางของเธอ แย่แล้วสิ แหละมนุษย์กินไอ้นั่นเข้าไปได้ยังไงกันเนี่ย มีบางอย่างส่งกลิ่นหอมหวนน่ากินซะเหลือเกิน ฉันจะลองใช้โคโลนใหม่ในวันนี้ โอ้โห กลิ่นมันหอมจริงๆด้วย เคมินครับ ลองดมดูสิ ไปให้พ้นเลยนะ นี่มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ นี่แหละคือที่มาของกลิ่นหอมอันแสนเย้ายวนใจนั่น น้ำสกปรกสกปรกในโหลเลี้ยงปลาฮ่าฮ่า เยี่ยมยอดเลย ใช่ไหมล่ะอ่าฮะ น่ากระจักกระแยงที่สุด ฉันหิวจนไส้จะขาดแล้วเนี่ย ฉันควรจะกินอะไรดี โอ้ว้าว ปูงั้นเหรอ ฉันชอบกินอาหารทะเล ฉันจะเอามันไปต้ม ปั้นปูเป็นส่วนต่างๆจากดินเหนียว ติดมันเข้ากับกิ๊บติดผม ทาด้วยสีอะคริลิก ติดกระดูกแทนที่ก้ามปู อ้อ ฉันลืมเรื่องน้ำไปเลยเนี่ย มันอยู่ที่ไหน อ่ะ นี่ไงล่ะ ทำไมเธอถึงเอามื้อเที่ยงของฉันไปล่ะเฮ้นั่นมันไม่ใช่มื้อเที่ยงของเธอ นั่นมันกิ๊บติดผมของฉันต่างหากล่ะ แต่ว่าฉันหิวนี่นะ ฉันจะสั่งพิซซ่าละกัน เคมิน รับรองว่าเธอจะต้องชอบงานเลี้ยงนี้แน่ๆ เพราะว่ามันหนุกหนานสุดเหวี่ยงเลยล่ะ แล้วยีนพวกนี้ก็เหมาะเหม่งกับเธอนะ วาดกระดูกบนกางเกงยีน โดยใช้สีเพ้นผ้า เพิ่มความมิติ เธอทำได้ดีมากๆเลย เอ้า โอ๊ย หัวของฉัน เอ้ย หัวของฉัน เอาล่ะ เอาล่ะ ทำไมเราไม่มาสนุกต่อกันล่ะฮะ การขึ้นเครื่องได้เริ่มขึ้นแล้ว เชิญเข้ามาได้เลยครับ ขอเอกสารด้วยครับ ขอบคุณครับ ผมขอตรวจกระเป๋าของคุณก่อนได้ไหมครับ <laughs> ในนั้นมันไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับ เชื่อผมดิ นี่เป็นขบวนการการตรวจตามมาตรฐานครับ อะไรกันเนี่ย นี่มันนางเงือกนี่นะ ไม่อนุญาตให้นางเงือกขึ้นเครื่องบินนะครับ แต่จะให้ผมทำยังไงได้ล่ะ เอานางเงือกของคุณไปและออกไปจากที่นี่ซะ อ้อแล้วก็อย่าลืมเอากระเป๋าของคุณไปด้วย คนถัดไปครับ โอ้ไม่นะไม่ไม่ไม่อะไรก็ได้แต่ไม่เอาแบบนี้ เคมินฝันว่าเธอเป็นมนุษย์ธรรมดา และเธอทำงานน่าเบื่อน่าเบื่อเหมือนที่มนุษย์ทำกัน เคมิน นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันฝันว่าฉันเป็นมนุษย์น่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ นี่สำหรับเธอจ้ะ กับดักฝันร้ายไง มันจะคอยดักฝันร้ายเอาไว้ ตัดแผ่นโฟมให้เป็นรูปม้าน้ำ ทำรูที่ท้อง ห่อด้วยกระดาษ ทากาวเอลเมอร์ โรยกากเพชรลงไป เอาตะข่ายมาปิดรูเอาไว้ ติดดวงตาที่ทำจากโฟม ติดก้างปลาไว้กับริบบิ้น และยึดมันไว้เป็นหาง เธอจะได้ไม่ฝันร้ายอีกต่อไปไง หลับให้สบายนะซอมบี้ตัวน้อย หลับนะจ๊ะอ้อโอโอ ของของคุณจากซอมบี้แลนด์ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการของเรานะครับ แล้วว่าแต่มีอะไรอยู่ข้างในล่ะ โอ้โห ว้าว มีแผ่นมาร์กปาก แผ่นมาร์กหน้า แล้วก็แผ่นแปะใต้ตาด้วย เคลือบมาร์กหน้าด้วยสีพิเศษทำให้เป็นสีเนื้อ วาดดวงตาลงบนแผ่นแปะใต้ตา ติดขนตาปลอมลงไป แช่มาร์กด้วยมอยเจอไรเซอร์ พับและใส่ลงไปในซองแพ็กเกจของซอมบี้ ใส่แผ่นมาร์กหน้า แผ่นมาร์กปาก และแผ่นแปะตาลงในกล่อง ติดป้ายซอมบี้สวยๆลงไป ว้าว ฉันชอบมันจังเลย คิมิเทน่า เธอได้ฟังข่าวบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะหน้าของเธอเป็นอะไรไปน่ะ การดูแลตัวเองในทุกๆวันมันก็เป็นเรื่องที่ดี เธอดูดีมากเลยล่ะ ทำไมเขาจะต้องเคี้ยวปากกานั่นอยู่ตลอดเวลาเลย เขาหิวหรือเปล่านะ อันนี้ขนมกินได้นะ ขอบใจนะ แต่ว่าไม่เอา นายจะเคี้ยวมือฉันก็ได้นะ ผมว่าคงไม่ได้หรอกครับ ฉันรู้ละ นี่ไงปากกาโครงกระดูกของฉัน ทำก้างปลาจากดินโพลิเมอร์ นำไปอบตามคำแนะนำบนแพ็กเกจ ทาเคลือบด้วยสีอะคริลิก ติดปากกาลูกลื่นไว้ด้านหลัง ระบายสี โอ้โห ว้าว ฉันชอบมันนะ และมันก็กัดง่ายอีกด้วย ขอบใจนะ ฉันมีความสุขจัง แต่ฉันไม่กินนั่นนะ ว้าว เราโชคดีจังเลย คุณชอบวิดีโอของเราไหม คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะว่า หากคุณอยากจะดูภาคต่อของเรื่องราวซอมบี้นางเงือกเรื่องนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆตลกๆเฮฮาจากช่อง Troom Troom